สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นคลิปชุดวิชา 81310 นะครับ ปรัชญาการเมืองนะครับ เรายังอยู่ในหน่วยที่ 9 นะครับ เรื่องพันธะทางการเมืองหรือ political obligation นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ ในเรื่องของปัญหาของพันธะทางการเมืองสมัยใหม่นะครับ ก็เรามาเรื่องที่ 9.4.2 นะครับ เรื่องที่ 9.4.2 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องปัญหานะครับ ปัญหาทางปัญหาการเมืองนะครับ ภายใต้รูปแบบแล้วก็บทบาทหน้าที่ของรัฐนะครับ เรามาดูmain idea ของเรื่องนี้นะครับ พันธะทางการเมืองสมัยใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่สืบเนื่องมาจากสิทธิของบุคคลนะครับ แนวคิดเรื่องสิทธิธรรมชาติก็คือ natural right เนี่ยเป็นสิ่งที่ผูกติดอยู่กับนักปรัชญาการเมืองที่นำเสนอรูปแบบการปกครองนะครับ สัญญาประชาคมเนี่ยเป็นแนวคิดที่อธิบายถึงกำเนิดที่มาและความชอบธรรมของรัฐบาลนะครับ ซึ่งมาจากความจำเป็นในการมีบุคคลแล้วก็คณะบุคคลสถาบันทางการเมืองนะครับ ได้รับอำนาจผ่านข้อตกลงเรียกว่า agreement นะครับ ความยินยอมเรียกว่า consent นะครับ แล้วก็เจตจำนงทั่วไปเรียกว่า general will นะครับ จากพลเมืองนะครับ ให้มาปฏิบัติหน้าที่สร้างความมั่นคงปลอดภัยให้แก่ชีวิตเสรีภาพและทรัพย์สินนะครับ โดยพันธกิจหลักของรัฐบาลเนี่ยก็คือรับผิดชอบปกป้องคุ้มครองสิทธิด้านต่างๆนะครับ รูปแบบรัฐบาลแบบเสรีนิยมประชาธิปไตยเนี่ยก็จะควบคุมแล้วก็จำกัดหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยให้เหลือเท่าที่จำเป็นเรียกว่า limited government ครับ ก็เรามาเข้าสู่เนื้อหานะครับ พันธสัญญาทางการเมืองเนี่ยเกิดมาพร้อมกับมนุษย์เนี่ยในฐานะสมาชิกของชุมชนทางการเมืองนะครับ มนุษย์เนี่ยอยู่ในชุมชนการเมืองนะครับ เพื่อที่จะได้รับการเลี้ยงดูให้มีชีวิตที่ดี แล้วก็บรรลุความสมบูรณ์นะครับ ทางด้านความคิดและสติปัญญานะครับ มนุษย์เนี่ยต้องเชื่อฟังนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามระเบียบของชุมชนทางการเมืองนะครับ เพื่อที่ให้ทำให้เกิดความสงบสุขนะครับโทมัสฮอบส์เนี่ยกล่าวว่าสภาวะธรรมชาติก็คือต่างฝ่ายเนี่ยต่างจ้องทำลายกันเรียกว่า war of all against all นะครับ หรือ bellum omnium contra omnes นะครับ มนุษย์เนี่ยจึงต้องมอบสิทธิอำนาจนะครับ ก็คือว่ามอบอำนาจและสิทธิเนี่ยและเสรีภาพ เจตจำนงเสรีเนี่ยที่ตนเองมีอยู่ในสภาวะธรรมชาติเนี่ยโอนให้กับผู้ปกครองสูงสุดก็คือองค์อธิปัตย์นะครับ เพื่อแลกกับการมีชีวิตที่ปลอดภัยครับ ต่อมาเรามาเข้าสู่ประเด็นเรื่องพันธะทางการเมืองกับสิทธิ ก็เรียกว่า two sides of coins นะครับ ก็คือ 2 ด้านของเหรียญนะครับ ซึ่งจะต้องพิจารณาด้านพันธะการเมืองและก็สิทธิเนี่ยไปพร้อมๆกันนะครับ พันธะการเมืองมันเหมือนหน้าที่ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นสิทธิถ้าในด้านกฎหมายเนี่ยสิทธิและก็หน้าที่ก็จะเป็น two sides of coins นะครับ ความเป็นพลเมืองและก็สิทธิพื้นฐานเนี่ยก็เราเรียกว่าเป็นสิทธิหรือพันธะทางการเมืองนะครับ พันธะทางการเมืองสมัยใหม่เนี่ยสืบเนื่องมาจากสิทธิของบุคคลนะครับ แนวคิดเรื่องสิทธิธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ผูกติดอยู่กับนักปรัชญาการเมืองในรูปแบบของสัญญาประชาคมนะครับ ตัวแนวคิดสัญญาประชาคมเนี่ยอธิบายเรื่องการกำเนิดที่มาแล้วก็ความชอบธรรมของรัฐบาลนะครับ คณะบุคคลนะครับแล้วก็สถาบันทางการเมืองเนี่ยต่างได้รับอำนาจนะครับผ่านข้อตกลงความยินยอมแล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็สังคมการเมืองนะครับซึ่งเป็นการสะท้อนถึงเจตจำนงทั่วไปเรียกว่า general will นะครับจากพลเมืองเพื่อให้สร้างความปลอดภัยแก่ชีวิตเสรีภาพและก็ทรัพย์สินครับ จอห์น ล็อกแล้วก็ชองชากุโซเนี่ยมองว่าการคุ้มครองสิทธิต่างๆเนี่ยเป็นหน้าที่หลักของรัฐบาลโดยทำการแลกเปลี่ยนสิทธิกับเสรีภาพนะครับซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักในการเปลี่ยนจากสภาวะธรรมชาติไปสู่สังคมการเมืองนะครับทำให้ชีวิตเสรีภาพและก็ทรัพย์สินเนี่ยได้รับการคุ้มครองแล้วก็สามารถจัดการกับปัญหาที่ซับซ้อนได้นะครับ ต่อมาเราจะมาเข้าสู่ประเด็นเรื่องความชอบธรรมของรัฐภายใต้รัฐที่ถูกพัฒนามาแบบเสรีนิยมประชาธิปไตยเรียกว่า liberal democracy ซึ่งมีอยู่อย่างจำกัดเรียกว่า limited government นะครับ เป็นรัฐบาลภายใต้ข้อบัญญัติทางรัฐธรรมนูญเรียกว่า constitutional government นะครับ รายละเอียดในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะกล่าวถึงเรื่องความมั่นคงการต่างประเทศการเข้าจัดการกับทรัพย์สินผลประโยชน์สินค้าสาธารณะและก็เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับ ในรูปแบบของเสรีนิยมประชาธิปไตยนะครับก็คือเป็นกติกาพื้นฐานที่กำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบระหว่างประชาชนกับรัฐบาลก็คือเป็นพันธะทางการเมืองและก็สิทธินะครับ ทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่ประเด็นที่ว่าปัญหาพันธะทางการเมืองกรณีที่มีความขัดแย้งระหว่างสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานนะครับซึ่งอาจเกิดได้ในรัฐที่ผู้ปกครองเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องความมั่นคงเป็นหลักนะครับเนื่องจากหากปล่อยให้ประชาชนเนี่ยดำเนินการเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยก็อาจกระทบต่อความสงบสุขเรียบร้อยนะครับซึ่งก็อาจจะส่งผลถึงสถานะของรัฐบาลได้นะครับดังนั้นเนี่ยรัฐก็จะเข้ามาแทรกแซงสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับโดยใช้ข้ออ้างเรื่องความมั่นคงของรัฐนะครับ ข้อโต้แย้งเรื่องความสัมพันธ์เชิงอำนาจระหว่างรัฐกับประชาชนเนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นแนวคิดอนาธิปไตยเกิดขึ้นเราเรียกว่าอนาคีนะครับประเด็นเรื่องพันธะทางการเมืองเนี่ยก็จะให้ความสำคัญเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยก่อนศีลธรรมนะครับสมมติฐานของแนวคิดอนาธิปไตยก็คือมนุษย์เนี่ยดำรงชีวิตอยู่อย่างเสรีโดยธรรมชาติมีความเท่าเทียมและก็ไม่ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของคนอื่นนะครับ ความสำคัญของอนาธิปไตยก็คือควรจะสร้างรัฐอย่างไรแล้วก็ควรจะมีรัฐหรือไม่แล้วก็ทำไมไม่เป็นอนาธิปไตยไปเลยนะครับทีนี้เรามาดูนักคิดคนต่อไปชื่อโรเบิร์ตโนซิกนะครับโรเบิร์ตโนซิกเนี่ยเราจะได้เรียนอย่างลึกซึ้งเลยในหน่วยที่13นะครับ โรเบิร์ตโนซิกเนี่ยก็จะเป็นนักปรัชญาแนวคิดอิสรภาพนิยมเรียกว่า libertarianism นะครับก็คือมาจากคำว่า liberty นะครับก็คือเป็นรูปแบบหนึ่งของแนวคิดเสรีนิยม เราเรียกว่า liberalism นะครับก็มีความเชื่อมั่นในการปลดปล่อยผู้คนจากสถาบันการเมืองศาสนาสถาบันในเชิงจารีตประเพณีนะครับคำถามก็คือประเด็นของความชอบธรรมในการเกิดขึ้นการทำหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะความชอบธรรมในทางศีลธรรมเรียกว่า moral justifiable นะครับ แนวคิดของโรเบิร์ตโนซิกนะครับก็คือความคิดของโรเบิร์ตโนซิกเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธการมีอยู่หรือการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐ ครับ แต่ว่าความชอบธรรมของรัฐเนี่ยมันจะอยู่ที่การออกแบบรัฐนะครับ ให้รัฐปฏิบัติหน้าที่และก็มีความรับผิดชอบน้อยที่สุดเรียกว่า ultra minimal state นะครับ หรือรัฐทำหน้าที่เท่าที่จำเป็นเรียกว่า minimal state นะครับ รัฐเนี่ยไม่แตกต่างจากยามรักษาความปลอดภัยนะครับ ก็คือ night watchman state นะครับ หน้าที่ของรัฐก็คือ 1 ก็คือคุ้มครองความขัดแย้งและความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับพลเมืองนะครับ แล้วก็ภัยคุกคามที่เกิดจากภายนอก 2 ก็คือรัฐเนี่ยสนับสนุนสิ่งที่เป็นประโยชน์สาธารณะหรือคนส่วนใหญ่ 3 ก็คือรัฐสนับสนุนผลประโยชน์สาธารณะที่มีผลเฉพาะกลุ่ม เช่น สนับสนุนการศึกษาระดับสูงนะครับ ข้อ 4 ก็คือรัฐเนี่ยก็จะกระจายทรัพยากรรายได้และความมั่งคั่งนะครับ เพื่อให้เกิดความยุติธรรมเนี่ยให้มากที่สุดนะครับ ก็เป็นอันจบเรื่องที่ 9.4.2 นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปัญหาพันธะทางการเมืองภายใต้รูปแบบและบทบาทหน้าที่ของรัฐนะครับ ก็ ลองอ่านในเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ